สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น Brooks นะครับเป็น Glycerin 20 นะครับไซส์อยู่ที่ 40 ความยาว 25.5 นะครับและตัวนี้นะครับเป็นตัว GTS ด้วยนะครับผสมระหว่างนะครับตัวกลีเซอรีนที่ให้ความนุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นรองเท้า Brooks มาก่อนนะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันจะมีตัว Transcend มาด้วยนะครับที่รองรับคนเท้าแบนนะครับคู่นี้เป็นการผสมระหว่างตัวกลีเซอรีนนะครับแล้วก็ตัว Transcend นะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับมือ 1 6,400 บาทนะครับรองรับคนเท้าแบนเท้าล้มได้ด้วยนะครับแล้วเท้าปกติก็ใส่ได้นะครับมีเทคโนโลยีประคองเท้าเรียกว่า Guide Rail นะครับนี่ครับสีสวยมากๆครับสีสวยมากๆครับไซส์นะครับ40 25.5 นะครับแต่เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ผมแนะนำให้ 25 เซนใส่เพียงพอนะครับ 25.5 ใส่ไม่ได้นะครับครับแน่นอนครับสภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับใหม่มากครับลูกค้าใหม่มากๆครับนี่ครับผมสวยและใหม่มากครับมือ 1 6,400 บาทนะครับนี่ครับผมโฟมตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขานะครับก็คือโฟมเป็น DNA Loft V3 DNA Loft V3 ต่างจาก DNA Loft ปกติอย่างไร V3 นะครับเป็น DNA Loft ที่อัดไปด้วยแน่นไปด้วยโฟมไนโตรเจนนะครับก็คือเอาโฟม DNA Loft มานะครับแล้วก็ฉีดลมไนโตรเจนเข้าไปนะครับจะให้ความเบามากขึ้นนะครับแล้วก็มีความนุ่มมากๆนะครับนี่ครับผมเมื่อก่อนเนี้ยสำหรับสาย support ตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่น้ำหนักประมาณสัก3กรัมไอ้3เขาเรียกว่า300กรัมนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ250กรัมคือน้ำหนักเบากว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วให้ความนุ่มนะครับและที่สำคัญนะครับโฟม DNA Loft นะครับ V3 ไม่ยวบนะครับใส่ไว้ในตัวท็อปอย่างเช่นตัว Aurora นะครับแล้วก็ตัวของ Hyperion นะครับ Eric ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ DNA Loft V3 นะครับมีทั้งความนุ่มนะครับแล้วก็ความเด้งในตัวนะครับนี่ครับผมใหม่มากครับใหม่มากครับผลิตปี 2022 กลางปีนะครับมาดูความยาวของ soft กันเลยนะครับนี่ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ soft ก็ใหม่มากครับเป็น soft Ultralight นะครับ Ultralight จะเป็น soft ที่เขาเรียกว่าป้องกันแบคทีเรียนะครับทำให้ลดอาการกลิ่นอับนะครับเนาะได้ดีเลยนะครับแล้วก็มีความนุ่มนะครับของ soft นะครับเป็น soft ของอเมริกานะครับอเมริกาผลิตนะครับสำหรับ soft แบรนด์นี้นะครับ Ultralight นะครับความ soft ไอความกว้างนะครับอยู่ที่ 9.4 นะครับ 9.4 เซนนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ 9.4 เซนนะครับใหม่มากแล้วก็นุ่มมากๆครับผมอยากให้ลองนะครับ Brooks เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาแพงมากครับ 6,400 นะครับแล้วเวลาลดราคาเนี่ยมันลดไม่ค่อยเยอะนะครับ Brooks นะครับสำหรับตัวท็อปๆแบบนี้นะครับนี่ครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ